ได้ตัวไหนได้เลขอะได้ตัวไหน
เออตัวนั้นล่ะตัวนั้น
ฮะ
จำไม่ได้ดอกเขาแล้ว
ได้ตัวไหน
ถามหลายมันเปลี่ยน
<laughs>
ห้าสี่ศูนย์แกเอา
ฮะ
แม่เป็นหยัง
แล้ว
ตัวไหนนะครับ
บอกได้บอกได้
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
จ้าห้าสี่ศูนย์จ้า
กลับมาอู้กับก่อนเด้อ
จ้าจ้า
ขอโชคดีทุกคน
โชคดีโชคมาน้ำกันเด้อจ้า
จ้าเฮงๆเด้อล่ะ
จ้าเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ตัวไหนนะแม่ ไม่ไงเนี่ย ตัวไหนนะแม่
ตัวใดตัวนั้นล่ะ <laughs> อย่ามาถามหนูยายก็ลืม
<laughs>
ถามหลายก็เขียนไว้
ไป
ไปโชคดี
โชคดีห้าศูนย์สี่กับหกเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์สี่หกเจ็ดเด้อ อ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเนาะพ่อพ่อ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันจักปีแล้วเนี่ยแม่
ก็บ่ฮู้คือกันไปอยู่ชลบุรีว่าแม่นสามปีแล้วบ่ตั้งแต่ว่าเอาไปอยู่
บ่ แม่ไปอยู่ไสก่อน
อยู่ชลบุรี
อยู่ชลบุรี
เพราะว่ามันมีเพิ่นให้เฮาไปนี่ให้เพิ่นตลอดแหมคนบุคคล
ครับ
มันเป็นที่คนบุคคลแต่เพิ่นเฮาไปได้ยามใดเพิ่นก็โทรหาเพิ่นอยากให้ไปอันเพิ่นก็เฮ็ด YouTube จั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
วังเศรษฐีนาคราช
ครับ
เพราะว่าไปเฮ็ด
นี่ก็ เดินสายแถว ชลบุรี
ชลบุรี
อ๋อไปอยู่พุ่นสามปีแล้วบ่
สามปี
อ๋อเพิ่งจะกลับมา
เพิ่งจะกลับมานี่ก็บ่ฮู้โตคือกันเด้ว่าเอ้า ก็เลยโทรบอกเออก็เลยว่าอยู่ซื่อๆเพิ่นว่าเอ้าสงกรานต์สิมี
อืม
ก็เลยโทรทางอาจารย์ว่า เอ้าข้อยอยากมาบวงสรวงบ้านเฮาแท้
อ๋อ
ตั้งพุ่นก็ดึงไว้วางอันวันที่สิบวางวันที่สิบหกเนาะตั้งพุ่นก็มาในแม่ไปจุดให้เขาได้เนาะ
อืม ครับ
วันนี้มาก็มาได้ตัวเดียวกัน
อืม
เพิ่นก็เลยว่าแม่วันที่สามสิบสิมาได้บ่
ถือมาจากงวดแม่แต่แม่ตั้งแต่บ่ทันติดตามแม่หลังหลังจากห่างหายกันนี่ถือมา
แบบบ่นับเลย
ฮะ
แบบบ่นับว่ามันเท่าใดเท่าใด
ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับถือมาจากงวดครับแม่ ปีหนึ่งสถิติยี่สิบสี่งวดนี่ถือจากงวดครับ
นับบ่ครบ
ถือทั้งยี่สิบสี่งวดเลย
นับบ่ครบ
แต่ละปี
นับว่างบ
แม่น
นับว่าถ้วน
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
ถืออยู่เสร็จน่ะ
ถืออยู่จังซี่แหล้ว
โอ้เสียดายเนาะบ่ได้พ้อ
อันนี้อันนี้ว่าตอนก่อนสิได้มาลำแม่นบ่
ครับ
นี่เพิ่นโทรหาหาบ้านสูมาลำให้กูแน่นางลำสูคือมีแต่อายุสามสิบหกปีแท้เพิ่นว่าเอาไปชลบุรี
อา ครับ ครับ
เพิ่นเลยว่าเอาแม่ขอแน่ว่านางลำสูคือมีแต่อายุสามสิบหกปีเนาะอ่าก็มาเว้ากันแล้วบัดนี้
อืม ครับ
ก็เลยเว้าเพิ่นว่าเออ ก็เลยบ่ปากก็ว่าเพิ่นว่ามีแต่นางลำอายุสามสิบหกปีเนาะก็เลยโทรไปบอกทางชลบุรีว่า
อืม
อันเพิ่นมาเข้าฝันนั่นว่าเลขสามหกเด้อนางลำมีแต่อายุสามสิบหกปี
ครับ
ก็เลยรับปากเพิ่นว่าบัดนี้ทั้งหมู่ป้าหมู่ลุงเพิ่นก็ว่าเอ้า
อืม
เขาสิมาลำมันถวายฟักมูลเฮามึงบ่มาติ
ครับ
ป้าเพิ่นว่านะ บัดนี้ก็เลยว่าเอ้า มาก็มาตัว
อืม
เพราะว่ารับปากปุ๊บจุดธูปบอกเพิ่นแม่นบ่เออลูกสิมาเลย
ครับ
พอมาปุ๊บเพิ่นก็ว่าเอ้า ไปลำก็คือไปลำเด้อสิมาอันนี้ให้พี่ให้น้องเพิ่นว่าเนาะสิมาให้โชคลาภพี่น้อง
อืม ครับ
เพิ่นก็ขึ้นมาเลยก็มาบอกเลขไว้
ครับ
บอกเลยในตรงตุงบอกก่อน
อืม
ก่อนเราจะมาบวงสรวงเพิ่นสิบอกไว้จั่งซั้น
ครับ ก่อนก่อนจะมาทำพิธีบวงสรวงนี่เพิ่นจะเข้าฝันแม่ออมก่อน
แม่นเพิ่นสิเข้าฝันก่อนเลยคือว่างวดว่างหั้นก็คุยกันเด้ว่า
อ๋อ ครับ
เอ้าลูกบ้านได้แล้วกูขอแค่สี่คนได้บ่เพิ่นว่าเนาะ
อา
กูจะให้มาลำกูมักเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ก็เลยว่าเอ้า ปู่บ่ทันได้ดอกว่าเอาสี่คนนั่นให้ไปถามหมู่นางรำนำกันก่อนเด้อ
ครับ
ว่าเพิ่นสิอยากมาเต็มร้อยบ่ผู้เพิ่นมาโชคดีเนาะ
ครับ
แต่ในมื้อนั้นบ่รู้เลยว่า เพิ่นให้โตใด
อืม
นี่ล่ะมีแต่ป้านี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นให้กูแปดห้ากับสองเจ็ด
งวดที่ผ่านมาน่ะนะ
งวดที่แล้วนี่ล่ะ
งวดที่แล้วน่ะ ให้แปดห้ากับสองเจ็ด
แม่น แปดห้ากับสองเจ็ด
ที่ว่าถือกันทั้งหมู่บ้าน
ถือทั้งหมู่บ้าน
ถือคนละคนละหลายหมื่นหลายแสน
ผู้ใดแม่นผู้ใดได้หลายอยู่
ฮะ ผู้
ผู้เด็กน้อยกรุงเทพน่ะเขาได้เป็นแสนก็มีแต่ลูกสาวก็ได้หกร้อย
อืม ถูกเป็นแสนได้คนละเป็นแสนเป็นแสนเลย
แม่น
เป็นหมื่นเป็นแสนนะ
ผู้ละแสนผู้ใดเขาเขา
รับโทรศัพท์เด้อ
อืม
ซื้อน้ำมันนั่นแหม่ยำอีหยังก็เขาว่านั่น
สิไปเอาของ
น้องเบียบบ่
เมื่อมาให้
น้ำเวฟนั่น
อืม
เขาซื้อในเวฟเขาก็ได้ผู้ละแสน
อืม
แต่บ้านเฮานี่ก็ได้ผู้ละห้าผู้ละสิบไปเรื่อยๆถือทุกคนอยู่
อืมถือ ผู้ละห้าผู้ละสิบผู้ละร้อยสองร้อย
แม่น
อืม
แต่ลูกสาวนั่นเขาว่าแต่แม่นนี่แหละเขาสิมาอีกอยู่เพิ่นก็ไปบอกลูกสาวแล้วว่าขอชุดสีฟ้างวดนี้นั่น
นำบ้านเฮานี่ หือ
เพิ่นเออเพิ่นสิมาให้ลูกสาวมาลำถวาย
ครับ
เดี๋ยวสิบอกดอกก็ให้ลูกสาวมารำถวายอีก
เพิ่นไปขอไว้แล้ว
ครับ
เพราะว่าลูกสาวมันถือวางหันนี่หกร้อยมันก็เลยว่าอีแม่เพิ่นไปบอกลาแล้วเด้อเพิ่นขอชุดนางรำสีฟ้า
อืม ครับ
ก็เลยว่าเออท่านถือก็พอดีล่ะแม่วางสิเนาะเรียกตั้งกันลงมา
ครับ อืม ถือกันทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ
เพิ่นเลย แม่นทั้งหมู่บ้าน
งวดนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ได้มาทำพิธี
มื้อนี้ก็เลยมาทำพิธีเพิ่น
หัวทางดีเหี่ยง
อีกรอบหนึ่ง
ขอก็มาตามคำเพิ่นขอ
ครับ อืม
เพิ่นขอก็เลยว่านี่
ไล่สดไปเลย
ครับ แล้วมาเฮ็ดให้เพิ่นครั้งหนึ่ง
ไปนี่ก็ได้
แม่น
อ๋อ
ไล่สดไปเลยก็ได้
ครับ ได้
ของวันนี้ให้เป่งๆปังๆแล้วเพิ่นก็สิไปเข้าความฝันอีก
อืม
มื้อนี้จั่งใดให้ไปเรื่อยๆเพิ่นบ่บอกว่าจักงวดจักงวด
เพิ่นจะให้ไปเรื่อยๆบ่ครับแม่ ให้ไปเรื่อยๆ อืม
เพิ่นบ่ได้จำกัดงวดหรอกว่า
บ่จำกัดงวดเนาะ
บ่
อ๋อ
กันเด้อ
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้จำกัด
อืม
เพิ่นฮู้จักเจ้า
งวดนี้ก็ทำพิธีเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นไปสร้างแล้วมีแต่หมู่
จ้า
ครับ
เพิ่นนี่แหละสร้างโบสถ์แล้วมีแต่หมู่เรา
ได้ตัวใดละเลขอ่ะ เนี่ย
แม่จำบ่ได้เด้อเลข
โอ้แม่จำบ่ได้บัดทีนี้
เออก็ขอทางพุ่นตัวแม่ขออีพี่ตัวบัดนี้
อ่า ถาม เอา
เออ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมแม่ร่าง ถ้าหา ญาติธรรมที่เคยติดตามแม่ออม ฝากเบอร์โทรอีกจักน้อยนะครับจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่ เอา
ศูนย์เก้าแปดบอก
เอาพูดเลย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสอง
สองสอง
แปดแปด
แปดแปด
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าอ่า
กันมันนี่แล้วเพิ่นอันนี้มาจังใดเดี๋ยวสิบอกกันโทรติดตามเลย
ครับผมโทรติดนะครับ
โทรตามติดที่เฮาก็ได้
หรือว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องมาได้เลยนะครับผม
จ้า
นะครับวันนี้ก็พิธีก็เสร็จแล้ว
แต่คืนนี้เพิ่นสิไปอันเพิ่นสิไปซื้ออีกเทื่อนึงในคืนนี้นั่น
ไปซื้ออีก
แม่นว่า เออสันว่า
อืม
เพิ่นสิย้ำอีก
นี่เพิ่นก็สินี่เลย
ครับที่ย้ำอีก เพิ่นที่ย้ำอีกคือเก่ามาครับเนี่ย
แม่น
ถ้าเพิ่นอาจจะมีเปลี่ยนหมดหรือว่าจังได
บ่ท่านเพิ่นว่ามีแต่ว่าเอาเลยเอาเลย
บ่เปลี่ยนเพิ่นสิย้ำให้ซื้อหลายๆ
ย้ำให้เอาเอาหลายๆนั่นบ่
เลย
แม่น
แม่น
บ่ย้ำให้เปลี่ยนตัวเลข
คือบ่หัน
ให้บ่ได้เปลี่ยนตัวเลขเพิ่นสิบอกว่าท่าน
อืม
ซื้อไปเลยคืองวดที่แล้วเพิ่นก็ยังว่าสุมีปัญญาบ่เพิ่นเว้าคำเดียวแค่นี้ล่ะ
ครับ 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 เอานะครับผม
ก็บอกกันล่ะ
ส่วนทำพิธีเสร็จแล้วตัวเลข แม่ล่างจำไม่ได้ต้องถามทางนี้แม่ตัวไหนแม่
บอกบอก
ตัวเลขตัวไหนครับ
ห้าศูนย์สี่
ตัวไหนครับพ่อ
ห้าศูนย์
ไปทาง
กับหกเจ็ด
ตัวไหน บอกแห้งๆมาได้ยิน
ห้า
ครับกับหกเจ็ดเอาทั้งทีแล้วทีนี้
เอาเว้าดังๆ
ตัวไหนครับแม่ ตัวเลขอ่ะ
อันบนเพิ่นให้ห้าศูนย์สี่ล่างเพิ่นให้หกเจ็ดจ้า
ห้าศูนย์สี่
จ้า
กับหกเจ็ด
จ้าล่างหกเจ็ดจ้า
เอาพี่น้องบ่เอามาละมาเล่นนี่ตึมตึมตึมแล้วเนาะ
มามา
ฮะ เอาห้าศูนย์สี่กับหกเจ็ดนะครับทุกคน
จ้าขอให้โชคดีด้วยจ้า
นะครับโชคดีโชคดีนะครับนะครับกับแม่ล่าง แม่ล่างออมนะครับผมที่พี่น้องเคยติดตามเคยรู้จักกันนะครับแม่ล่างออม
ติดตามเฮาเคยเห็นผู้ใด
นะครับติดตาม
เอฟ ซี เฮาฮู้อยู่ดอกว่า
แม่ออม
เนาะ
ไปบ้านตลาดนั่นล่ะ
น่ะฮู้อยู่ดอก
ครับแม่แม่ออมบ้านท่าลาดแม่ตะเคียนนะครับพี่น้อง
เอฟซีติดตามเด้อ เอออยู่ไว้ตะเคียนเฮาบ้านตลาดเด้อ
ตอนนี้ตอนนี้เพิ่นไปโด่งดังอยู่แถวชลบุรีนะครับเอฟซี
ไปนี่ไปอยู่ชลบุรี
อยู่วังเศรษฐีนาคราช
นะครับห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่กับหกเจ็ดนะครับ
หกเจ็ด นั่นน่ะ
ได้ตัวไหนได้เลขกับได้ตัวไหน
เออตัวนั้นล่ะตัวนั้น
ฮะ
จำไม่ได้ดอกเขาแล้ว จำไม่ได้ดอกเจ้าถามหลายมันเปลี่ยน
ได้ตัวไหน <laughs> ฮะ
ศูนย์แก้วเร็ว
แม่เป็นหยังบอกได้บอกได้ให้โชคดีจ้าให้
ตัวไหนนะครับ ได้ตัวไหนได้ตัวไหน
กลับมาอุปกรณ์เด้อ
จ้า จ้าจ้า
ขอโชคดีทุกคนเด้อ
โชคดีโชคมาน้ำกันเด้อจ้า
จ้าเฮงๆเด้อล่ะ
จ้าเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ตัวไหนนะแม่
ไหน
ไม่ใช่เนี่ย
แม่
ตัวไหนนะแม่
ตัวใดตัวนั้นล่ะ <laughs> อย่ามาถามหนูยายจะลืม
<laughs>
ถามหลายก็เขียนไว้อยู่
ไป
ไปโชคดี
โชคดีห้าศูนย์สี่กับหกเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์สี่หกเจ็ดเด้อ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม